อุ้ยควีนแอชล่า เจอเมกว่ะ ผมจะเอาไอ้นากาไปสู้กับ Automaton เงี้ยเหรอ แต่ถ้าผมไม่ได้ดีวอลเลอร์มันก็จบเลยนะ ไม่รู้ เล่น ซื้อไอ้นี่แล้วผมก็ buff เทิร์นหน้าผมซื้อไอ้นี่แล้วผมก็ buff มันก็ไม่ normal curve ดิวะ แต่ Game ที่แล้วเราเริ่มมาด้วย full ball ถูกไหมเราจะไป full ball ถูกไหมแล้วเราก็เลือกประดับคู่ใช่ไหม แล้วเราก็ ย้ายมา Murloc เราก็ไม่ได้เล่น full ball เลย มันก็เหมือนจะดูดีเลยวะ แล้ว tier ค่อยว่ากันเงี้ยหรอ เทิร์นหน้าผม up 2 roll 1ซื้อ1เงี้ยหรอ up tier <laughs> เกมนี้ผมว่าผมไม่ได้ไปนากาเปล่าวะ ทำไมทรงมันไม่เหมือนจะเป็นนากาเลยวะ ก็ไม่น่ามีปัญหา เกือบ <laughs> เกือบมีปัญหา อ้าว2 2 2มันก็ไม่พอดิ ผมอยากซื้อคาบูมบอทอะ2ตัว ถ้าผมไม่ได้ Golden Kaboom Bot ผมก็ต้องได้ Automaton Portrait ผมโคตรจะมั่นใจเลย <laughs> ถ้าผมจะเป็น mech ขนาดนี้แล้วมันจะไม่ให้แบบ ไอ้พวกนี้มานะ ยังไงนะแก ผมต้องเอา Golden Nicer ป่ะแล้วผมก็เล่นนากาอย่างเงี้ยเหรอ Patch นี้นากาโกงมากครับ patch นี้นากาไม่ค่อยโกงแล้วครับ เพราะว่ามันเอาไอ้ตัวนี้ออกไปแล้วครับ เฮ้ย เดี๋ยวเราฟาร์ม มึงไปไวจังอะ อ๋อมัน triple แล้วมันก็ได้ tier 5แล้วมันก็ใช้กลายเป็น tier 6ยอดเลยอย่างน้อยผมฆ่าไอ้นี่ได้ผมก็ไม่ ผมก็ไม่เศร้าเท่าที่ควร ดีดีกว่าโดนไอ้นี่ ผมมีอะไร ผม golden ในนี่ได้นะ turn นี้เลยด้วย tier 6มันมีอะไรหรือผมจะ golden เอา tier 5ตรงนี้ tier 6มันก็ดูไม่ได้มีอะไรเท่าไหร่ปะ อุ้ยคังกอดีกว่าปะ แล้วผมก็ลงไอ้นี่เดี๋ยวผม golden ในนี่ใช่ไหมแล้วผมก็ golden คังกอ ผมก็ถอนมัน เอาออกเหรอครับพอเล่นเจอคืออะไรวะผมเล่นเจออย่างเงี้ยเหรอ ก็ถ้าตามไซส์ ตาม patch มันบอกว่าเอาออกอะครับ เจอนี่ก็จะเจอเมื่อไหร่ เมื่อประมาณ เมื่อวานอะไรอย่างงี้ไหม ก็ reborn ในนี้ ก็ ถอนในนี้ แล้วผมก็ขาย นี่คังคอ ไหนเชดเซตไหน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 เชดเซต ไหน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 สิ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  The first spell อ่ะผมเอาเชดเซตดิผมเอานี่เนี่ย เอาวะผม golden แกไนท์การเดียนเนี้ยนะ อ๋อ ผมทำอะไรตรงนี้ได้บ้าง ผมจะซื้อไอ้นี่หรือผมจะโลดิ หรือว่าได้ full scale พิษก็ดี ก็ดีก็ดีก็ดี รีบอลก็ดี คือตัวที่ผมควรจะ golden คือไอ้นี่หรือไอ้นี่วะ ออกความคิดเห็นที่ชาวเน็ต ช่วยผมด้วย ทำไมผมไม่ลงไอ้นี่เพราะผมไม่อยากให้มันตัวใหญ่แล้วมันไม่ตายไงล่ะ ยังไงผมก็ต้อง golden ไอ้นี่เพราะว่าถ้าผมเจอเอาตัวมันตอนตัวที่3ผมก็ไอ้นี่ได้เดินหน้าผมก็ golden ไอ้นี่ได้ คือผมอยากสเกลไง เหมือนที่บอกไปเลย เพราะว่าถ้าตัวมันใหญ่มันไม่ตายผมไม่ได้สเกล เฮ้ยตกข้างหลังไม่ได้เหรอเพื่อน เฮ้ย คิงวาเลียนเงี้ยเหรอ เอาไปเล่นกับใครอ๋อเนี่ยแกไนท์การเดียนเหรอ คอปเปอร์ ผมอยากทำอะไรผม up tier ไหม ผม up tier ได้นะ ผมก็ golden ไอ้นี่ ก็ลงไอ้นี่ ก็บัฟไอ้นี่ ถึงแน่ๆถึงแน่ๆ ถึงแน่ๆโอเคเป็นพูด เหลือละ80นี่มันแบบ combo toxic มากเลยอะ โคตรจะ toxic แล้วผมมี golden ใหม่แล้ว คิงวาเลียนอีกแล้ว Mech ที่ไม่ใช่ automaton ได้ Go Scale your first spell enhance it turn อ๋อ ไอ้นี่ก็เป็น Divine Shield ก็ไม่ได้มีผล ไม่ต้องไปต่อต้านแม่งหรอก เข้าร่วมไป อย่างเงี้ยเหรอ ผมอยากได้ tier 6ตัวไหนอะ ผมอัพ tier ขึ้นมาเพื่อหา tier 6ตัวไหน ผมอยากได้ golden ไอ้นี่อย่างเงี้ยเหรอ ก็ไม่ปะ ไม่ได้ขนาดนั้น โอลีฟ ไอ้นี่ได้ ไอ้นี่ได้ซื้อไอ้นี่อ่ะ เผื่อได้ใช้ ดีไวชิลได้ แม่เหล็กได้ Enter Effect Eye of the Earth Mother I got the eye Enter Effect Enter Effect เราก็จะได้ Golden Nicer 2 อันเงี้ยเหรอ ขายนี่ ใช้นี่ซื้อนี่ ลงไอ้นี่ เสียบไอ้นี่ ปรับไอ้นี่เอ้าลืมไปว่า ตัวมัน ผมชนะเหรอใช่เหรอจริงเหรอ เพราะอะไรอ่ะ อ๋อเพราะไอ้นี่เหรอ ก็ไม่ใช่ปะ อ๋อตัวมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นโอเคที่เห็นแบบ200นั่นมันคือแบบภาพลวงตาใช่ไหม ภาพลวงตา เฮ้ยตัวเดียวเหรออ๋อโอเคอุ้ยดีนะอันนี้ไม่ตาย เฮ้ยเฮ้ยโอเค เฮ้ยเอาวะ เห็น250นี่คือแป้วแล้วเมื่อกี้ ที่ไหนได้ก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่ว่าเราอะ ไอตัวพิษนี่ต้องอยู่ไหม ไอ้นี่ก็ออโตเมตรอน ผมต้องการอะไรตรงนี้มันมีอะไร ไหนลองซิเขาบอกว่ามันยังมีไอ้นี่อยู่เหรอ ผมก็เชื่อซะด้วย ได้ทอง ก็เท่ากับว่าเสีย1ทองเอง ได้รีบอร์น รีบอร์นก็ดีแต่ว่าไม่ได้อยากได้ขนาดนั้น ไอ้นี่ ผมต้องการให้ไอ้นี่มันตัวใหญ่แค่ไหน ไอ้นี่มันจะใหญ่ได้สักเท่าไหร่วะ ก็น่าจะไม่ปะ ดีบูนี่ผมไปถึงไหนแล้วเนี่ย ก็พอส่งควงแล้ว เขาดูไม่ได้ใหญ่กว่าเราปะ ถึงเขาจะมีไทตัสก็เถอะ ไอตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลยเนาะ <laughs> ไอนั่นอะไอ <laughs> มันลด Attack Automaton ไม่ได้ด้วยอะไอลดเลือด Automaton ไม่ได้ด้วย ผมต้องหาอะไรไทตัสถูกปะ อุ้ย Automaton ไหมแก อยากได้ไททัสปะ ไอ้นี่อาจจะต้องไป โกลเด้นตัวซัมมอนไหมคะ ไหมครับอ๋อ <laughs> ทำไมพิมพ์อย่างนั้นล่ะแก ทำไมพิมพ์อย่างนั้นล่ะแก งับงับ รู้ไหมว่าทำไมผมไม่ยอมใช้ไอ้ Golden Nicer นี้สักที รู้ไหมครับว่าทำไม นี่ไง นี่ไง มันตบผิดตัวมันต้องตบตัวไอ้นี่เลย เฮ้ยผมมีสิทธิ์ตายด้วยนะเนี่ยเรื่องเงี้ย เพื่อนเพื่อนเอ๋ยโอ้เพื่อนเอ๋ย เราเคยสนุกกันมา แต่เวลาต้องทำให้เราจากกันเกือบตาย ผมต้องการอะไรแม่เหล็กอะ ผมก็มีบูมโมฟิลแล้ว ผมก็ไม่ต้องการแม่เหล็ก ผมอยากได้ไอ้นี่วินฟิลลี่ รีปอนก็ไม่ได้ว้าว ผมอยากได้ เดี๋ยวก่อนนะไอ้นี่ทำไมมันมีประดับเดียววะอีกประดับหนึ่งมันหายไปไหนวะ เพื่อน อีกประดับหนึ่งมึงอยู่ไหน ผมจะเอาไอ้นี่ตีกระจายมันก็ดูเป็นไปไม่ได้วะ ผมต้องหาแบบ ผมทำเพื่ออะไรวะ ผมทำไปเพื่ออะไรวะ ผมสนุกเหรอ มึงสนุกกับเพื่อน ไอ้นี่อะ ซัมมอน พิษอย่างเงี้ย คือถ้าผมเจอกับ จริงๆได้ฟรีเพิ่มอีกใบหนึ่งนะหมายถึงว่า อ่ะแล้วเมื่อกี้ผมตีอะไรผมตีวายิวอ่ะ กดใส่ตอนมันโกลเด้นเด้ง2ใบสุดยอดอัจฉริยะจีเนียสจัดจัด เสมอเหรอ ผมบูมโมบิลยัดไอ้นี่ถูกไหม ผมต้อง ทำไงวะ ผมมีรีบอร์นแล้วผมไม่ต้องการไทตัสอย่างเงี้ยล่ะตัดตี อะไรดีวะ ผมหาอะไรอยู่วะ What do you need What do you need พีติกตัวก็ไม่แย่ ไอ้นี่ก็ได้ไหมไอ้เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยผมขโมยสแตทเขาได้นี่หว่า ใช่ปะ ใช่ปะ คือผมเก็บพิษมาเพื่อไปสู้กับมือล็อกเว้ย แต่ว่า ผมต้องเอาตัวรอดตรงนี้ก่อนนะเนี่ย เว้ยสนุกเหรอมึงสนุกเหรอเพื่อนฮะ มึงมาสนุกอะไรกับแบบนี้เวลามึงก็ไม่ได้จะมีเยอะนะ คิดสิคิดสมองอะ สมองมีอะคิดสิเพื่อน เวลามันก็ไม่ได้เยอะไหม นี่ศูนย์กล้วยศูนย์ทอง เอ้ยถ้าผมตบไอ้นี่ตบไอ้นี่มันก็เอาทอนออกหมดอะดิเอารีบอร์นออกด้วยแล้วผมจะไอ้นี่ยังไงวะแล้วผมจะขโมยสแตทใครวะ เขินเลยป่ะอย่างเงี้ย ตาจีเนี่ย คือสาเหตุที่ผมไม่ทำแบบที่คุณฟินิกบอกเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าอีการ์ด Golden Nizer เนี่ย มันไม่สามารถทำให้ minion ที่เป็น golden แล้ว golden ได้อีก <laughs> คือถ้านายเอา spell จิ้มใส่นากาตัวนั้นมันก็จะบอกว่าทำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่เข้าเงื่อนไข เย้ยเอาวะ ตัวเป็นรอยตัวเป็นรอย ตัวเป็นรอย Golden Nizer มันก็เอาเรื่องเหมือนกันนะ ตั้งแต่ตัวนี้เข้ามาปรับ stat ง่อยไปเลย เนี่ยผมเจอมันแล้วอะผมต้องการไอ้นี่ผมต้องการ summon หรือว่าผมไม่จำเป็นวะเพราะว่าไอ้พวกนี้มันก็ summon พอแล้วอย่างเงี้ยเหรอผมขายไอ้นี่ทิ้งแล้วผมก็ เอ้ยผมต้องขายไอ้นี่ทิ้งปะ แล้วผมก็หาอะไรมา golden ไอ้นี่ปะ คือไอ้ตัวนี้มันไม่จำเป็นต้องมีไหมอะเพราะว่าที่เหลือมันเป็น golden ไอ้นี่มันไม่ใช่ golden ถ้าผมซื้อไอ้นี่ผมต้องมี นั่น ผมต้องมี Eye of the Earth มาเถอะ Enter Effect ผมต้องลงไอ้นี่ถูกไหม คือผมก็งงกับตัวเองว่าผมทำอะไรอยู่วะ บางทีผมก็ไม่สามารถอธิบายได้ คือผมควรจะต้องถอนในนี่ แล้วผมควรจะต้อง DYQ ไอ้ข้างหลังสักตัวหนึ่งว่าวะไม่รู้วะ ได้ใบทองแล้วไง อย่างเงี้ยเหรอ แต่เราเจอไอ้ตัวเนี้ยผมคิดว่าสิ่งที่ผมต้องการคือพิษอะ เนี่ยถ้ามันตบแบบไอ้เหี้ยมึงทำแบบนี้ไม่ได้มึง 1,300มึง มึง ไอ้เชี่ยโคตรเศร้าเลยอ่ะ แม่งตก7อ่ะ มี1,300ไม่เอาเอา7แล้วผมจะไปหา DYQ จากไหนละรอบเนี้ย ไอ้บ้าเอ้ย1,300มีไม่เอา เฮ้ยพิษเอ้ยไม่ใช่พิษ ซัมมอน คุณสมอน ผมต้องปล่อยไอ้นี่ออกไปตัวหนึ่งถูกไหม เพื่อที่ผมจะได้ลงไอ้นี่ แล้วผมก็จะ golden ไอ้นี่ถูกไหม แล้วผมก็จะ golden มันอีกทีหนึ่งฮะ ไม่ได้ ไม่ได้จริง พยายามแล้ว ผมอยากจะ golden ในนี่อ่ะ แต่ผมก็อยากจะมี summon เยอะๆถ้าผมถือไอ้นี่ถือไอ้นี่ใช่ไหม แล้วผม golden ในนี่ถูกปะ ผมก็จะ summon 1 2และอันนี้ก็ summon อีก1และอันนี้ก็ summon ได้อีกตัวหนึ่งถูกปะ แต่ผมต้องการพีชจะดีถ้าอย่างนั้น ตอนแรกผมจะ golden ในนี่เว้ย แต่ว่า มาลองคิดดูแล้วก็ มันจะดีหรือเปล่านะอะไร โอ้โหจับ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 ตู โอ้พี่ดับพี่ดับจู1,300เพื่อน1,300เพื่อน เนี่ยรอบนี้แม่งไม่มีตัวน้อยๆแล้วเอาสิ เอาให้โลกมันรู้เอาให้โลกมันรู้ไปหนึ่งที เรียบร้อย เรียบร้อย เหมือนเปิดกาชาแล้วได้ของแรอะ เปิดกาชาแล้วได้ของแร1,300พี่ว่าไง BG เวลซีเพตายไหมตาย1,300พี่ว่าไง นี่มันสองอันล่างทองว่ะ Top form จัดจัด